ผมสวัสดีครับสมาชิกแผนกมันเต็งประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวนั่นนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยครับในกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่เลททีดีเจ็ดแปดเก้าข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาในสมาชิกในรุ่นทุกวันนะครับ เมื่อคืนบอลเน้นก็ขออภัยสมาชิกด้วยครับเลเตอร์ตี้เสมอไปสองต่อสอง วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกเกมนัดที่สองนะครับ แข่งเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีม ชัคตาโดเนตกับพานาธิไนกอสนะครับ ผลงานเจอกันในเกมนัดแรกก็กินกันไม่ลงเจ้าไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ล่าสุดทีมเจ้าบ้านชัคตาโดเนตเสมอทีมคาปาดิตี้สวิปไปสามประตูต่อสาม ส่วนพานาธิไนกอสล่าสุดก็เสมอกับชัคตาโดเนตนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยละกันครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านชัคตาโดเนตห้านัดล่าสุดทุกรายการรวมช่วงพรีซีซั่นชนะสามเสมอสองนะครับ ส่วนพานาธิไนกอสนะครับห้านัดล่าสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ก็เจอกัน ในเกมนัดล่าสุด กินกันไม่ลงเจ้าไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ราคาให้ทีมเจ้าบ้านชัคตาโดเนตต่อในราคาครึ่งครบลูก แน่นอนครับเกมที่แล้วชัคตาโดเนตออกไปเยือนเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เกมนี้ได้เปรียบกับมาเตะในบ้านนะครับ ก็ดูดีกว่านะครับ แต่บอลคู่นี้ครับดูจากฟอร์มสองนัดล่าสุด เสมอด้วยกันทั้งสองทีมนะครับสองเกมนัดล่าสุดมองแล้วบอลคู่นี้ครับผมมองว่า พนาธิไนกอสได้พักมากกว่าอยู่รองดีกว่าครับ มั่นใจบอลรองครับรองพนาธิไนกอสในราคาครึ่งครบลูกผมมองไม่น่าถึงแพ้นะครับผมพยายามที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ